สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง vampireblood นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Death Stranding ให้ดูนะครับ Death Stranding เป็นเกมอะไรเหรอ ก็ เนื่องจากว่าผมเป็นเพปนะครับ ผมก็ขอเล่น normal แล้วกันนะครับ เขาบอกว่า start the game at select difficult level the difficult level can be changed at any time. Statistical analysis has indicated that Doom ability vary according to suffer death. In order to assess your own ability level, please enter your birth date. อันนี้เขาหมายความว่ามันจะตัดสินความสามารถของเราผ่านทางวันเกิดนะครับ ผมเกิดวันที่ 5 เดือน 5 นะครับ This is your birthday นี่วันเกิดคุณเหรอใช่ครับผม I will have been the observed in those birth cancer มันบอกว่าผมจะเป็นมะเร็งว่ะ <laughs> ออกแชมป์โคชิมะโปรดักชั่นนะครับ <laughs> The loaf along with the stick are two of mankind orders to stick to keep the bad way. บอกว่าเชือกกับไม้เป็นอาวุธแรกของมนุษยชาตินะครับ
Once there was an explosion, a bang which gave birth to time and space.
อดีตการเคยมี ระเบิด
Once there was an explosion,
ที่ทำให้เกิด
a bang which set a planet spinning in that space.
จักรวาล
Once there was an explosion, a bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion.
ถัดมาระเบิดลูกโอ้เอาละครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Death Stranding ให้ดูนะครับผม อันนี้เป็น episode แรกไงก็ถ้าชอบหรือว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
That I've learned to understand and know.
เพลงพอดีนะเนี่ยพูดถึง
Play my tricks, fragile mind, rest your head on Me. Shut my eyes, I'm not here. There must be some mistake. Don't be so serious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 .
โอ้ อ้อ FYI นะครับ ตัวเอกเกมนี้คือ Norman Reedus นะครับ ถ้าใครคุ้นกันดีก็ ดาริลใน Walking Dead ครับผม โอ้ เหมือนว่าพายุจะเข้านะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่พายุแล้ว เหมือนเราไปชนผู้หญิงใครใครอะไรสักอย่างหรืออะไรสักอย่าง
No, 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 no!
ไม่นะไม่ไม่ไม่ รถเราไปแล้วนะครับ
Ah, great.
เยี่ยมเลย
Fuck.
เยี่ย Recover your cargo then find shelter from the lake มันให้เราไป เอาของที่เหมือนแบบตกจากหน้าผานี้ไป LT Gap Village Hand
Yeah.
โอ้ การเลื่อนอะไร RB ครับเพื่อสแกน นี่ก็ RB แล้วฮัลโหล The Odasak can scan your cargo for tag ก็คือ cargo tag อะ มันบอกว่ามันสามารถสแกนได้ว่า cargo อยู่ไหน
Fuck this.
ทางผมแม่ง โอ้ โอ้ You will sometimes find cargo from abandoned delivery dot of the link cargo ก็คือเกมนี้ไม่ง่ายคือเราเป็นบุรุษไปรษณีย์ส่งของนั่นเองนะครับ แล้วมีทางเลือกสองทางเลือกคือไปในถ้ำกับ ลงมาข้างล่าง
Could wait out the rain over there.
ใช่ นี่พระเอกเรานะครับ Norman Reedus Sam Reedus พี่ sam เฮ้ยเหมือนว่า ไอ้นี่มันหยดไปแล้วมันจะทำให้แบบ ทำให้ พระเอกตัวเราขนลุกนะครับไม่ใช่ละแขนแดงทั้งแขนเลยครับ หนาว What? อะไรเนี่ย เหมือนกับ มีพลังงานอะไรบางอย่างนะ โอ้ยเฮียลองอกโอ้ยเฮียผมนี่กั้นหายใจตามตัวพระเอกเลย <laughs> เกือบตาย สวัสดีคนสวยงอมงอมงอมเห็นไหมครับคุณคนเห็นไหมครับนะมันเหมือนกับมี ร่างของคนอยู่บนท้องฟ้า หายไปแล้ว ไอเฮียร้องไห้เฮีย โอล็อก กดนำ พอเตอร์ อะไรวะ เฮียไม่เป็นไรนะ เฮีย
I think they're gone.
ฉันคิดว่าพวกมันไปแล้ว
What the hell?
อะไรเนี่ย
Didn't mean to grab you so hard.
ไม่อยากจะจับคุณแรงขนาดนั้น
Tears. A chiral allergy. So, you have dooms, like me.
I've got the extinction factor, but I think you got me beat.
What's your level? You can see them, right?
No, but I can sense them.
Level 2, then.
ก็มีความสามารถในการ เซน ของพวกมันเลเวล2
What are you doing here?
Trying to stay dry. Same as you.
มาเพื่อแบบจะทำให้แห้ง
Timefalls let up. My name is Fragile.
อย่างนี้ชื่อ Fragile
Yeah, I've heard of you.
<laughs> That right? Sam Porter Bridges.
อ๋อ Sam Porter Porter เป็นชื่อกลางของเรานะครับ
The man who delivers.
บุรุษผู้ส่ง พอเตอร์ What? อย่ากินนะอย่ากินนะขอละอย่ากิน อย่ากิน
You want it?
ต้องการไหมอ้าวเฮียมันกินได้ด้วยวะ
A cryptobiote a day keeps the timefall away.
มันกินเพื่อให้เวลายังคงอยู่อะไรประมาณนั้นนะที่ผู้หญิงคนนี้สื่อ เหมือนจะอร่อยสงสัยชอบบอนชอน
Wanna come work for me? Must be tough out here on your own.
ผู้หญิงคนนี้เหมือนชวน sam ไปทำงานด้วย
Yeah, I thought Fragile Express had plenty of people.
Plenty of traitors. Not much left of us now, save for a few honest folks.
เหมือนว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะเพราะว่าเขาบอกว่า เหมือน
And on top of that,
มีคนทรยศ
not much left of me either. Got soaked from neck to toe.
ผู้หญิงคน นี้โดน
I can't help you with that.
ฝนทำให้แบบร่างกายเขาเสื่อมสภาพลง
I make deliveries, that's all.
This is Bridges Central Dispatch. Freelance contractor Sam Porter Bridges. Receiver is standing by for drop.
ต้องไปส่งของนะครับ เมื่อกี้เหมือนมีวิทยุมาบอกว่าของพร้อมไอ้คนรับของพร้อมแล้ว
Headed into town.
เอาว่ะ ร่มเก๋ดีนี่
Watch yourself.
ระวังตัว ด้วย
Those things never stay gone for long.
พวกนั้นไม่เคยหายไปไหน อ่ะเห็นไหมครับตรงแขนน่ะชื่อพอตเตอร์มันน่าจะเป็นชื่อกลางเขาเลยอ่ะสักไว้ตรงแขน
The timefall fast forwards whatever it touches, but it can't wash everything away.
อ๋อเหมือนทุกครั้งที่
The past just won't let go.
มันแตะอะไรอ่ะมันจะทำให้เวลาช้า ลงหรือเร็วขึ้น
I'll see you around.
หมายถึงไอ้พวกเงาพวกนั้นนะ ครับ
Sam Porter Bridges.
แล้วเจอกันใหม่นะ sam คุณเธอมีเทคโนโลยีวาร์ปอ่ะ ไป
Yeah.
ร้อนบี เอาละ ก็จะ pause landscape นี้ไว้เพื่อให้ทุกคนฟังเพลงนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ episode intro เฉยๆขอบคุณทุกคนที่ยังรับชมอยู่นะครับ เจอกันใหม่ครับ
Play my tricks, fragile mind, rest your head on me. Shut my eyes, I'm not here. There must be some mistake. Don't be so serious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 . Watch your words.